สวัสดีครับ โดยในวันนี้เราจะลองมาดูมาอัปเดตข่าวตลาดซื้อขายนักเตะประจำวันที่ 26 มกราคม 2565 กันหน่อย ซึ่งมันจะมีข่าวลือหรือข่าวนักเตะคนใดย้ายทีมหรือทีมไหนเสริมทัพแบบจัดเต็มกันบ้าง เราลองมาดูกันเลยครับ และสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่าง FC ไทย เชียร์มันสะใจต้องที่ @FC ไทยตามโลโก้ทางด้านซ้ายบนของคลิป โดยข่าวอัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะข่าวแรกนั้นเป็นการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อยตัวอองโตนี่ มาร์ซิยาลแนวรุกชาวฝรั่งเศสไปให้กับเซบีย่าด้วยสัญญายืมตัว ซึ่งการย้ายไปเซบีย่าของมาร์ซิยาลในครั้งนี้เนื่องจากเขาต้องการไปหาโอกาสในการลงสนาม และที่สำคัญมาร์ซิยาลยังยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมาอีกด้วย ส่วนค่าตัวในการขอยืมตัวในครั้งนี้เซบีย่านั้นต้องจ่ายให้กับแมนยูประมาณ 5 ล้านปอนด์ซึ่งการมาของอองโตนี่ มาร์ซิยาลในครั้งนี้เขาจะเข้ามาเติมเต็มเกมรุกให้กับเซบีย่าและเตรียมพาทีมเบียดแย่งแชมป์ลาลิก้าสเปนกับจ่าฝูงอย่างเรอัลมาดริดซึ่งเซบีย่านั้นมีคะแนนตามเพียงแค่ 4 คะแนนเท่านั้น ส่วนข่าวต่อมาเป็นข่าวของกองหน้าสุดเนื้อหอมอย่างดูซานวลาโฮวิชกองหน้าชาวเซอร์เบียวัย 21 ปีจากสโมสรฟิออเรนติน่าซึ่งวลาโฮวิชตกเป็นข่าวลืออย่างหนาหูกับอาร์เซนอลมาสักพักใหญ่ แต่ทว่าล่าสุดเป็นยูเวนตุสที่เหยียบมิดใหม่ปาดหน้าเตรียมคว้าตัวดูซานวลาโฮวิชเข้าสู่ทีม โดยหลังจากที่พวกเขายอมจ่ายเงินสูงถึง 75 ล้านยูโรและทำให้ทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งในเวลานี้เหลือเพียงแค่ขั้นตอนการเจรจาเรื่องสัญญาเท่านั้น และอีกไม่นานยูเวนตุสก็พร้อมจะเปิดตัวกองหน้าคนใหม่อย่างดูซานวลาโฮวิชในเร็ววันนี้ ข่าวต่อมาเป็นข่าวต่อเนื่อง โดยหลังจากที่อาร์เซนอลค่อนข้างเริ่มชัดเจนแล้วว่าพวกเขาจะพลาดการคว้าตัวดูซานวลาโฮวิชหลังจากโดนยูเวนตุสปาดหน้าเตรียมคว้าตัวเข้าสู่ทีม ซึ่งเมื่อเป็นเช่นนั้นทำให้อาร์เซนอลเบนเป้าไปที่อเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าตัวเก่งวัย 22 ปีจากสโมสรเรอัลโซเซียดาดและอีกหนึ่งนักเตะอย่างลูก้าโยวิชกองหน้าวัย 24 ปีจากสโมสรเรอัลมาดริดโดยดีลแรกอย่างการคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักนั้นอาร์เซนอลต้องเจอกับด่านใหญ่เพราะเรอัลมาดริดก็ต้องการที่จะคว้าตัวอิซักไปร่วมทีมเช่นกัน ส่วนดีลที่ 2 ที่เดลี่เมลรายงานว่าอาร์เซนอลสนใจคว้าตัวลูก้าโยวิชนั้น มันเกิดขึ้นหลังจากที่เรอัลมาดริดทำท่าว่าจะกระโดดร่วมวงเข้าล่าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักด้วย โดยข่าวต่อมาเป็นข่าวของหนึ่งในนักเตะของทัพปีศาจแดงแมนยูอย่างดอนนี่ฟานเดอร์เบกกองกลางชาวดัตช์วัย 24 ปีที่กำลังพยายามหาทางย้ายออกจากแมนยูให้ได้เร็วที่สุด ซึ่งล่าสุดจากรายงานของโรมาโน่มี 2 ทีมอย่างคริสตัลพาเลซและบาเลนเซียที่แสดงความต้องการอยากยืมตัวดอนนี่ฟานเดอร์เบกแต่ทว่าทางราล์ฟ รังนิกนั้นไม่อยากที่จะปล่อยฟานเดอร์เบกออกจากทีม ซึ่งแน่นอนว่าตัวของฟานเดอร์เบกนั้นอยากไป แต่สิ่งหนึ่งที่แมนยูจะไม่ยอมโดยเด็ดขาดเลยก็คือ ข้อเสนอยืมตัวที่พ่วงออปชั่นซื้อขาดมาด้วยเพราะแมนยูนั้นยังต้องการเก็บฟานเดอร์เบกเอาไว้ลงเล่นกับทีมในฤดูกาลหน้า และข่าวสุดท้ายเป็นข่าวของกองหน้าตัวเป้าที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นตามหามานานแสนนาน โดยในเวลานี้แมนซิตี้ก็จะปิดดีลคว้าตัวยูเลียน อัลวาเรสกองหน้าชาวอาร์เจนตินาวัย 21 ปีจากสโมสรลิเวอร์เพลทโดยอัลวาเรสนั้นโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงให้กับลิเวอร์เพลทซึ่งจากการลงเล่น 35 นัดเขาซัดไปถึง 20 ประตูและทำไปได้ถึง 12 แอสซิสต์และจากฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงนั้นทำให้หลายทีมชั้นนำทั่วทวีปยุโรปต่างอยากได้ตัวเขาไปร่วมทีมกันทั้งนั้น และล่าสุดก็ดูเหมือนว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ได้ตัวเขาไปอย่างแน่นอนแล้ว หลังจากที่บอร์ดบริหารของหนึ่งในสโมสรที่จับตาดูยูเลียน อัลวาเรสมาอย่างยาวนานอย่างฟิออเรนติน่าได้ออกมาให้สัมภาษณ์และยกธงข่าวและยืนยันกับสื่อว่าในเวลานี้ยูเลียน อัลวาเรสถูกแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับข่าวอัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะในวันนี้ยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับและก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเราขอบคุณครับ